พาส่องไอเทมสุดน่ารักที่ทุกคนต้องมี กระเป๋าใส่ AirPods ของ Moshi Moshi เติมของแล้วนะทรงกระเป๋าถักผ้านุ่มมาพร้อมสายคล้องซิลิโคน ใส่ AirPods ลงไปแล้วถือหิ้วได้เก๋ๆแบบนี้เลย มีสีให้เลือกเพียบ เอาไปถือกับลุคไหนก็เข้าแน่นอน หรือจะเป็นกระเป๋าน้องคาปิบาร่า มีสายคล้องให้แบบนี้เลย เอาไปห้อยกับกระเป๋าก็น่ารักมาก อันนี้น่ารักจนพลาดไม่ได้เลย กระเป๋าใส่ AirPods รูปน้องผึ้งอ้วนสุด cute นอกจากนี้ก็ยังมีกระเป๋าใส่ AirPods ลายน่ารักน่ารักให้เลือกอีกเพียบ แถมมีสายคล้องให้ทุกอันเลย ใครที่เป็นสายชอบบีบชอบจับอะไรนุ่มๆนิ่มๆ แล้วก็ห้ามพลาดน้องคาปิบาร่ากับน้องขนมปังตัวนี้เลย นุ่มเด้งบีบแล้วฟินมือสุดๆ และอันนี้น่ารักจนไม่พูดถึงไม่ได้เลย กระเป๋าใส่ AirPods รูปน้องเห็ดกับรูปน้องมันฝรั่งรับรองว่าหยิบออกมาแล้วทุกคนต้องบอกว่าเก๋สุด ไอเทมน่ารักแบบนี้จะพลาดไม่ได้เด็ดขาด อย่าลืมมาเลือกซื้อกันได้ที่ Moshi Moshi นะ